สวัสดีค่ะ นักลงทุนทุกท่านคะสำหรับในคลิปนี้นะคะแอดมินก็จะชวนเพื่อนๆนักลงทุนนะคะ ลองมาสำรวจการลงทุนในหุ้นของเรานะคะว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หลายท่านค้นพบตัวเองแล้วนะคะว่าเป็นผู้ที่ชอบแบบไหนนะคะ เรียกว่าลงทุนแบบนี้แล้วถนัดชอบใช่แล้วก็มีความสุขได้ผลลัพธ์ที่ดีออกมาอย่างน่าประทับใจนะคะ หรือว่าประสบความสำเร็จในแนวที่เราถนัดในแนวที่เราชอบ นั่นก็หมายความว่าเราสามารถหาตัวตนของเราเจอแล้วนั่นเองนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ หลายๆท่านนะคะ อาจจะชื่นชอบการเล่นสั้นนะคะ การลงทุนแบบระยะสั้นๆนะคะ แล้วทำมันออกมาได้ดีเนี่ยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่รัก เป็นสิ่งที่ชอบ เป็นสิ่งที่ถนัดนะคะ ได้ผลลัพธ์ประสบความสำเร็จได้ดีนะคะ ก็ทำในสิ่งนั้นให้ดีที่สุดนะคะ สำหรับนักลงทุนที่ชื่นชอบการถือยาวแบบ วี ไอ นะคะ ซึ่งแอดมินก็เป็นหนึ่งท่านนะคะ ที่ชื่นชอบการลงทุนแบบระยะยาวมากกว่านะคะ เนื่องจากว่าโดยส่วนตัวก็เป็นคนที่คิดช้านะคะ ไม่ได้ว่องไวนะคะ ตัดสินใจช้านะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบ ชอบสมเหตุสมผล แล้วก็ชอบความสบาย ไม่ชอบความโลดโผนนะคะ ก็เรียกว่าถือยาวแล้วสบายใจนะคะ แล้วก็ทำมันออกมาได้ดีกว่าการลงทุนในระยะสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกนะคะ ก็จะต้องหาตัวตนของตัวเองให้เจอนะคะ ว่าความถนัดของเราทำแล้วมีความสุข ทำแล้วประสบความสำเร็จ ทำแบบไหนนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ แอดมินก็ได้มาจากการศึกษาธรรมะล้วนๆเลยนะคะ เพราะว่าธรรมะเนี่ยสอนให้เราดูตัวเองนะคะ สอนให้เรารู้จักตัวเองแล้วก็ค้นพบตัวเองให้เจอ เมื่อเจอแล้วเราจะรู้ว่าเราทำอะไรแล้วเกิดความสุข เราทำอะไรแล้วเกิดความทุกข์นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินก็จะมีการโชว์ความสำเร็จจากการลงทุนแบบ วี ไอ ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะว่าลงทุนแบบไหนนะคะ ถึงจะได้กำไรเป็นหนึ่งเด้งหรือว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วใครๆก็สามารถทำได้ค่ะ ไม่ได้เป็นเพราะว่าเก่งนะคะ หรือว่ามีความสามารถนะคะ แต่บางครั้งเนี่ยก็อาจจะเกิดมาจากความฟลุกนะคะ ที่เราเลือกหุ้นถูกตัวนะคะ หรืออาจจะเป็นดวงความเฮงก็เป็นไปได้ค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ประสบความสำเร็จในการลงทุนแบบให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือหนึ่ง หนึ่งเด้งในวันนี้นะคะ ก็เกิดมาจาก การลงทุนแบบ วี ไอ ล้วนๆเลยนะคะ การลงทุนแบบ วี ไอ เนี่ยนะคะก็มีแนวคิดหรือมุมมองว่าเหมือนการปลูกต้นไม้นะคะ เราหว่านเมล็ดพืชลงไปบนดินนะคะ แล้วก็หวังว่าเมล็ดพันธุ์นั้นจะเติบโตออกมาเป็นต้นไม้ แล้วก็ เป็นต้นไม้ที่ยืนต้นแผ่กิ่งก้านสาขาดอกใบนะคะ ผลิดอกออกผลให้เราได้เก็บกินได้ตลอดไปนะคะ โดยต้องใช้เวลาในการลงทุนนั่นเองค่ะ ถ้าเป็นการลงทุนแบบรีบร้อนเร่งรัดอยากจะรวยเร็วๆเนี่ยนะคะ คิดแบบนี้นะคะ พังแน่ค่ะ เพราะการลงทุนในระยะสั้นเนี่ยนะคะ มีความเสี่ยงสูงมากกว่าในระยะยาวนะคะ ถ้าเราไม่มีความถนัดหรือว่าความสามารถความรู้นะคะ เกี่ยวกับการลงทุนแบบเร่งรีบรีบร้อนเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้เราเกิดความเสียหายได้แทนที่จะได้กำไรนะคะ และการลงทุนแบบรีบร้อนเร่งรีบหวังรวยเร็วเนี่ยนะคะ โอกาสที่จะ ทำผลตอบแทนให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาอันรวดเร็วมันยากมากค่ะ ถ้าใครทำได้นะคะ ก็ถือว่าท่านเนี่ยมีความเฮงนะคะ มีความโชคดีมากๆเลยนะคะ หรือว่าฟลุกนะคะ ที่ว่าซื้อหุ้นถูกตัวนะคะ ซื้อปุ๊บเนี่ยขึ้นปั๊บไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็อาจจะเป็นหุ้นที่เข้ามาในตลาดใหม่ๆ ไอ พี โอ หลายๆหุ้นนะคะ หลายตัวนะคะ ที่ก็ เอ่อเข้ามาตลาดปุ๊บเนี่ยก็ สร้างผลตอบแทนให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แต่นั่นหมายถึงคนส่วนน้อยค่ะ จะมีสักกี่คนนะคะ ที่โชคดีทำได้แบบนั้นนะคะ คนส่วนมากก็จะขาดทุนกันไปใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะนำเงินของเราไปมอบให้ใครนะคะ หรือว่าไปให้กับบริษัทไหน ให้ผู้บริหารคนไหน นำเงินของเราไปพัฒนาไปบริหารธุรกิจเนี่ย เราต้องมั่นใจก่อนว่าผู้บริหารท่านนั้นหรือบริษัทนั้นมีกิจการที่ดีน่าสนใจ มีโอกาสในการเติบโตได้อีกนะคะ แล้วก็ผู้บริหารเป็นผู้ที่มีความสามารถทำงานเชิงรุก และ เก่งดีมีจรรยาบรรณครบเครื่องนะคะ เรียกว่าอยู่ในธุรกิจนั้นมาอย่างยาวนานค่ะ และสำหรับหุ้นทิปนะคะ ก็เป็นหุ้นตัวที่หกของแอดมินนะคะ ที่วิ่งเข้าเส้นชัยมานะคะ ก็เรียกว่าทำกำไรได้เป็นเด้งๆนะคะ ห้าตัวแรกเนี่ยนะคะ แอดมินก็เคยทำคลิปออกไปแล้วนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ ที่สร้างผลกำไรในส่วนของ Capital Gain ได้ ตั้งแต่มีตั้งแต่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะคะ รวมทั้งหมดก็ หก ตัวนะคะ ซึ่งทุกตัวเนี้ยก็เป็นการลงทุนแบบระยะยาว วี ไอ ทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ส่วนมากก็คือจะได้มาในช่วงโควิดนะคะ ก็เรียกว่าถือหุ้นแบบนี้นะคะ มาประมาณ สอง ปีกว่าแล้วนะคะ แล้วก็รับเงินปันผลมาแล้ว สอง ปีกว่าเช่นกันค่ะ ที่เห็นนี่นะคะก็เป็นกำไรเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ เพราะว่าแอดมินก็ไม่ได้มีทุนเยอะนะคะ ที่จะซื้อหุ้นแต่ละตัวแบบเป็นหลักแสนๆเนี้ยนะคะ ก็ ส่วนหนึ่งก็คืองบประมาณเรามีน้อยนะคะ แล้วก็อย่างที่สองอะแอดมินก็จะค่อยๆซื้อหุ้นนะคะ จะไม่ทุ่มเทซื้อตัวหนึ่งมากนะคะ เพราะว่า เอ่อมันมีความเสี่ยงนะคะ ถ้าเรา ไม่ได้มั่นใจอะไรขนาดนั้นนะคะ เราก็ต้องค่อยๆทยอยซื้อทยอยเก็บทยอยสะสมไปนะคะ สำหรับหุ้นทิพย์นี่ก็ซื้อมานะคะ ไม้แรกนะคะ ก็ได้มาแค่พันหุ้นนะคะ ซื้อมาเนี่ยเขาก็ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ ก็เลยถือยาวมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ที่เห็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หุ้นเนี่ยที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย อันนี้ก็เป็นหุ้นปันผลนะคะ ที่ได้รับมาฟรีๆจากการจ่ายเงินปันผลของหุ้นทิพย์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่า ทำไมถึงได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดูจากอะไรบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะซื้อหุ้นเนี่ยดูเรื่องอะไรบ้างนะคะ ถึงจะทำให้มีโอกาสได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สิ่งแรกเลยที่จะต้องดูนะคะ ก็คือในเรื่องของตัวธุรกิจนะคะ ว่ามีความน่าสนใจ ที่จะสามารถเติบโตได้อีกในอนาคตหรือไม่นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นรายได้หลักของบริษัทเนี่ยคืออะไรนะคะ อย่างเช่นบริษัท ทิพย์หรือว่าทานตะวันอุตสาหกรรมจำกัดเนี่ยนะคะ เขาก็เป็นผู้ผลิตแล้วก็จัดจำหน่าย ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับถุงพลาสติกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงซิปล็อกบรรจุอาหารทั้งแบบซิปในตัวแล้วก็ซิปแบบสไลด์นะคะ ถุงที่ใช้ในงานอุตสาหกรรมต่างๆ ถุงสำหรับใช้ ในของแช่แข็งนะคะ ถุงช้อปปิ้ง ถุงหูหิ้ว ถุงขยะ เส้นซิปสำหรับงานบรรจุภัณฑ์ ทั้งหมดสามารถผลิตในแบบฟิล์มชั้นเดียว และก็หลายชั้น และสามารถผลิตสินค้าดังกล่าว ในกลุ่มของพลาสติกชีวภาพ และ พลาสติกย่อยสลายได้ รวมถึงสินค้าที่ใช้ในเทคโนโลยีทันสมัยใหม่ ในด้านของวัตถุดิบ เช่น บรรจุภัณฑ์ยืดอายุผักและผลไม้ บรรจุภัณฑ์ต่อต้านจุลินทรีย์ บรรจุภัณฑ์บ่งบอกอุณหภูมิ เป็นต้นนะคะ และนอกจากนั้นบริษัทก็ยังเป็นผู้รับจ้างผลิตสินค้าในแบบที่ลูกค้าต้องการด้วยนะคะ ก็มีทั้งให้คำปรึกษาในเรื่องของการออกแบบพัฒนาปรับปรุงรูปแบบแล้วก็คุณภาพสินค้าให้กับลูกค้า ซึ่งบริษัทเนี่ยก็มีประสบการณ์ทางด้านนี้มามากกว่า สี่สิบ ปีค่ะ ตรงนี้ก็จะสะท้อนให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญแล้วก็ความมั่นคงในการดำเนินธุรกิจมาอย่างยาวนานนะคะ นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะคะของบริษัททิพย์นะคะ มีหลอดดูดเครื่องดื่ม ถุงซิปล็อก ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในครัวเรือนนะคะ ก็จะเป็นถุงเก็บอาหารถนอมอาหารนะคะ แล้วก็พวกฟิล์ม ฟิล์มห่ออาหารนะคะ หรือว่าจะเป็นถุงเกี่ยวกับใส่ผักผลไม้ที่คิดค้นด้วยเทคโนโลยี ที่มีรูพุนเล็กๆนะคะทำให้เก็บรักษาสินค้าได้นานนะคะ และนี่ก็เป็นแบรนด์ Zip Solution นะคะ ก็เป็นเส้นซิปนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีถุงผลิตภัณฑ์ถุงนะคะ Sun Recycle นะคะ เป็นถุงเก็บน้ำนมแม่นะคะ ซึ่งก็เป็นผู้ผลิตเจ้าแรกของประเทศไทยภายใต้แบรนด์ถุงนมแม่ทานตะวันค่ะ นี่ก็เป็นหลอดย่อยสลายได้นะคะ โดยธรรมชาติเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผลิตจากข้าวโพดหรือมันสำปะหลังนะคะ ผลิตเป็นถุงหรือว่าเป็นหลอดพลาสติกนะคะ ต่อมาสินค้าล่าสุดนะคะ ก็เป็น หลอดถอดประกอบปรับความยาวได้ ปลอดภัยต่อการใช้งาน ทั้ง เครื่องดื่มร้อนเย็นนะคะ แล้วก็เป็นหลอดที่มีขนาดเล็กพกพาได้ง่าย มีแปรงสำหรับล้างหลอดภายในตัว แล้วก็เป็นสายคล้องคอ นับว่าเป็นเทรนด์ใหม่นะคะ ส่วนลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มร้านอาหาร ภัตตาคาร โรงแรม โรงพยาบาล และในครัวเรือน มีทั้งในและต่างประเทศนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศก็จะเป็นกลุ่มยุโรป อเมริกา สแกนดิเนเวีย แล้วก็ญี่ปุ่นด้วยเป็นต้นค่ะ ตรงนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าสินค้าของบริษัททิพย์เนี่ยสามารถส่งออกต่างประเทศ ไปจัดจำหน่ายยังประเทศต่างๆได้นะคะ ดังนั้นก็จึงน่าจะมีโอกาสที่จะสามารถขยายออกไป ทั่วโลกได้เช่นกันค่ะ มาดูข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์บ้างค่ะ ทิพย์เข้ามาจดทะเบียนเริ่มต้นซื้อขายกับตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นับมาถึงปัจจุบันนะคะ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรม หมวดธุรกิจบรรจุภัณฑ์ ส่วนในด้านของงบการเงิน สี่ ปีย้อนหลังนะคะ ก็จะเห็นว่าหนี้สินรวมมีน้อยนะคะ เมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้น ตรงนี้เป็นข้อดีมากๆนะคะ เพราะว่าบริษัทไม่ต้องมาแบกรับภาระค่าใช้จ่าย ซึ่งเป็นดอกเบี้ยเอาไว้สูงนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้กำไรของบริษัทเพิ่มมากขึ้นนะคะ ส่วนรายได้รวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพันร้อย ล้านบาทต่อปีนะคะ ก็มีการลักษณะของการ เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ กำไรสุทธิโดยรวมนะคะ ก็มีลักษณะของการเติบโตขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ กำไรต่อหุ้นก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ทำกำไรต่อหุ้นได้สูงนะคะ สาม บาทกว่านะคะ แล้วก็พอปี หกสาม หกสี่ แล้วก็ หกห้า เนี่ย ก็ขยับมาเป็น สี่ บาทกว่านะคะ โดยเฉพาะปี หกห้า เนี่ย สามไตรมาสทำไปได้ สามจุดหกสาม สตางค์ต่อหุ้นนะคะ ก็เหลืออีกหนึ่งไตรมาสนะคะ คาดว่าจะมีลักษณะของการเติบโตขึ้นเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายได้รวม กำไรสุทธิ อัตรากำไรต่อหุ้นนะคะ อัตรากำไรสุทธิ อาร์ โอ อี อาร์ โอ เอ ข้อมูลเหล่านี้นะคะ ยิ่งตัวเลขยิ่งสูงก็ยิ่งดีนะคะ เพราะว่าจะบ่งบอกถึงความสามารถในการสร้างรายได้ แล้วก็ กำไรของบริษัทนะคะ ที่มีการเติบโตแล้วก็พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ต่อมามาดูในเรื่องของมูลค่าตลาดหลักทรัพย์นะคะ ก็จะเห็นว่ามีการมีมูลค่าที่สูงมากขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะคะ ตรงนี้ยิ่งสูงก็ยิ่งดีนะคะ ก็แสดงให้เห็นว่าจำนวนนักลงทุนเนี่ย มีความสนใจหรือว่าให้ค่าความนิยมเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ มูลค่าหุ้นทางบัญชีต่อหุ้นของหุ้นทิพย์เนี่ยนะคะ ก็มีลักษณะที่เติบโตขึ้นทุกปีเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้ก็ยิ่งสูงยิ่งดีนะคะ เพราะว่าจะแสดงให้เห็นถึงมูลค่าหุ้นทางบัญชี ของบริษัทที่สูงขึ้น หุ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินนะคะ ถ้าทรัพย์สินมีมูลค่าที่เพิ่มมากขึ้นอยู่เรื่อยๆนี่แสดงว่าเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนการที่เราจะเข้าไปซื้อหุ้นนะคะ โดยดูจากค่า พี อี เนี่ย ค่า พี อี ยิ่งต่ำเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราซื้อหุ้นได้ในราคาที่ถูกนั่นเองนะคะ Book Value ก็เหมือนกันนะคะ ยิ่งต่ำยิ่งดีนะคะ จะทำให้เราซื้อหุ้นได้ในราคาที่ถูกกว่ามูลค่า ทางบัญชีของเจ้าของกิจการนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่ามูลค่ามีค่า ศูนย์ จุด ไม่ถึงหนึ่งนะคะ ศูนย์ จุดอะไรก็ตามขึ้นไปนะคะ ตรงนี้เป็นเรื่องที่ดีสำหรับการเข้าไปลงทุนเข้าไปซื้อหุ้นนะคะ และการที่มีมูลค่า พี อี หรือว่าค่า Book Value ต่ำๆเนี่ยนะ ก็มองไปว่า ในขณะนี้ค่ายังต่ำอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตเนี่ยค่า พี อี ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาหรือว่าสูงขึ้นได้อีกต่อไปนะคะ หรือจะมองถึงเรื่องของการเติบโตในเรื่องของการสร้างผลกำไร ให้ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนราคาหุ้นนะคะ ราคาหุ้นก็ถ้าเราจะเข้าไปซื้อเนี่ยเราก็จะต้องได้ในราคาที่ต่ำๆยิ่งดีค่ะ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยได้ ของดีราคาถูกนะคะ ได้จำนวนหุ้นที่มากนะคะ แล้วก็จะทำให้ลดความเสี่ยงในการลงทุนได้นะคะ ถือได้หุ้นดีนะคะ ซื้อได้ในราคาถูกนะคะ ก็ถือไปยาวๆได้อย่างสบายใจเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของอัตราเงินปันผลคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เราลงทุนแล้วก็หวังผลตอบแทนในเรื่องของอัตราการจ่ายเงินปันผลนะคะ ตรงนี้ก็ยิ่งสูงก็ยิ่งดีนะคะ ยิ่งจะทำให้เราเนี่ยได้เงินปันผลได้ผลตอบแทนที่สูงมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะถ้าเราซื้อหุ้นได้ในราคาถูกๆเนี่ย แล้วบริษัททำกำไรได้มากๆนะคะ แล้วก็จ่ายเงินปันผลมาในอัตราที่สูงเนี่ย จะทำให้เราได้ อัตราผลตอบแทนที่สูงมากนั่นเองค่ะ ค่า พี อี ของ THIP นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ แปดจุดสามเก้า เท่านะคะ ก็เป็นค่า พี อี ที่ยังไม่ได้สูงมากนะคะ Book Value ก็เช่นเดียวกันนะคะ หนึ่งจุดห้าหก นะคะ ก็เป็นค่า Book Value ที่ยังไม่ได้สูงมากค่ะ ส่วนราคาล่าสุดนะคะ ปิดตลาดไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ สี่สิบสาม บาทนะคะ ก็จะเห็นว่าเมื่อเอ่อข้อมูลเมื่อธันวาปี หกสอง เนี่ยนะคะ หุ้นทิปมีราคาล่าสุดต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปดบาทเจ็ดสิบ นะคะ ณ ปัจจุบันนี้ก็ขึ้นมา หนึ่ง เด้งกว่าๆแล้วนะคะ หนึ่ง เท่ากว่าๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่าค่า พี อี จะ แปด เท่า Book Value จะ หนึ่งจุด ห้าหก เท่าก็ตามนะคะ หุ้นตัวนี้ก็มีอัพไซด์ไม่มากแล้วนะคะ ถ้าเทียบกับความสามารถในการทำกำไรณปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้แนะนำให้เข้าไป ซื้อนะคะ ก็จะต้องถ้าสนใจหุ้นตัวนี้นะคะ ก็จะต้องรอให้ราคาเนี่ยย่อลงมา เยอะๆนะคะ ถึงจะเข้าไปลงทุนนะคะ เพราะว่าอัพไซด์ด้านบนเนี่ยอาจจะไม่ได้มากแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกราฟทางเทคนิคกันนะคะว่าราคาที่เป็นจุดสูงสุดที่ทิปทำเอาไว้เนี่ยเมื่อเร็วๆมาเนี้ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ สำหรับแอดมินนะคะก็เข้าไปซื้อหุ้นตัวนี้ตั้งแต่ตอนราคา ประมาณ ยี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์นะคะ ก็ประมาณ สอง ปีกว่ามาแล้วนะคะ ปัจจุบันก็รับเงินปันผลมาแล้วหลายรอบเลยนะคะ ก็จะเห็นว่า มีทั้ง การจ่ายเงินปันผลที่เป็นเงินสด แล้วก็เป็นหุ้นปันผล แปดต่อหนึ่ง ด้วยนะคะ ซึ่งแอดมินก็ได้หุ้นฟรีมาด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หุ้นนะคะ ถ้าคิดเป็นตัวเงินคร่าวๆนะคะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ คูณราคาปัจจุบันก็ สี่สิบสาม บาทนะคะ ก็จะเป็นมูลค่าที่ได้มาฟรีๆตรงนี้นะคะ ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเลยทีเดียวนะคะ ยังไม่รวมเงินปันผลอีก นะคะ ก็จะเห็นว่าการถือยาวเนี่ยก็มีข้อดีตรงนี้นะคะ ได้ทั้งเงินปันผลแล้วก็ได้ทั้งส่วนต่างของราคาหุ้นด้วยค่ะ และแถมยังได้เป็น เจ้าของกิจการนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของเจ้าของกิจการนะคะ ก็คือเป็นผู้ถือหุ้นบริษัทดีๆ มีความมั่นคงนะคะ ถึงแม้ว่าจะ มี จำนวนหุ้นไม่มากนะคะ แต่ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ มาดูกราฟเทคนิคของหุ้น TIP บ้างนะคะ ตรงนี้ก็เป็น Time Frame Month นะคะ ซึ่งแอดมินก็จะใช้กราฟจากสยามชาร์ต ดอท คอม นะคะ นักลงทุนทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการของสยามชาร์ต ดอท คอม ได้เลยนะคะ พิมพ์ไปที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์ภาษาอังกฤษสยามชาร์ต ดอท คอม นะคะ ก็ใส่ชื่อหุ้นลงไปเลยนะคะ จะได้หน้าตาของกราฟเทคนิคเป็นลักษณะนี้นะคะณขณะนี้ใน Time Frame Month หุ้น TIP เนี่ยเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะคะ วิธีการดูว่าหุ้นตัวนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะ ก็ให้สังเกตที่เส้น อี เอ็ม เอ สีแดงนะคะ ตัดตวัดขึ้นไปอยู่ด้านบนสูงสุดเลยนะคะ อยู่เหนือเส้นสีม่วงแล้วก็เส้นสีเขียวนะคะ ลักษณะนี้เรียกว่าเป็นหุ้นที่มีแนวโน้มขาขึ้นนะคะ และจุดสัมผัสกันระหว่างเส้น อี เอ็ม เอ สีแดงกับสีเขียวนะคะ ก็เป็นจุดตัดเนี่ยก็จะมีจุดสีเขียวๆกำกับอยู่ตรงนี้นะคะ จุดตรงนี้ก็คือเป็นจุดเปลี่ยนจุดแรกเลยนะคะ ที่บอกว่ามีลักษณะเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะ และถ้าเป็นนักลงทุน วี ไอ เนี่ยนะคะ ก็แอดมินก็จะให้ดูจุดที่น่าเข้าซื้อที่สุดนะคะ ซึ่งมันก็ผ่านไปแล้วนะคะ แต่ก็เอาไว้เอาไว้ดูหุ้นตัวอื่นๆ ตัวต่อไปที่เราสนใจในธุรกิจนั้นๆนะคะ ว่าเป็นธุรกิจที่ดีนะคะ และถ้าเราไปเจอกราฟเทคนิคแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะซื้อเก็บไว้ได้เลยนะคะ จุดเข้าซื้อสำหรับนักลงทุน วี ไอ นะคะ จะทำให้ได้ของดีราคาถูกนะคะ ให้สังเกตแท่งเทียนนะคะ แท่งเทียนจะต้องอยู่ใต้เส้นสีแดงนะคะ ก็คือเป็นลักษณะของการราคาหลุดล่วงลงมาจากแนวรับด้านบนนั่นเองนะคะ เส้น อี เอ็ม เอ ต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีเขียว สีม่วง ตรงนั้นก็คือแนวรับนั่นเองนะคะ ถ้ารับไม่อยู่เนี่ยก็จะหลุดล่วงออกมาจากมาอยู่ใต้เส้น แท่งเทียนจะมาอยู่ใต้เส้นนะคะ นักลงทุน วี ไอ ก็จะใช้ตรงนี้แหละค่ะ คอยเก็บหุ้นนะคะ หุ้นล่วงลงมาหลุดแนวรับลงมานะคะ ก็จะเริ่มทยอยเก็บนะคะ จุดที่สังเกตอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือให้มาดูที่เส้น เอ็ม เอ ซี ดี นะคะ เส้น เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยด้านล่างเนี่ยก็จะเห็นว่ามีจุดกลับตัวแล้วนะคะ จุดนี้ค่ะเป็นจุดเข้าซื้อที่ดีนะคะ จุดที่สองนะคะ ก็คือ เอ่อ เส้น เอ็ม เอ ซี ดี สีน้ำเงินตวัดตัดขึ้นไปนะคะ ได้นะคะ แล้วก็จะเกิดจุดสีเขียวตรงนี้นะคะ เป็นสัญญาณกลับตัวเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะ สองตำแหน่งนี้นะคะ เอ็ม เอ ซี ดี เกิดสัญญาณการกลับตัว แต่ว่าแท่งเทียนยังอยู่ใต้เส้นสีแดงอยู่นะคะ ตรงนี้เป็นจุดเข้าซื้อที่ดีนะคะ และสัญญาณเทคนิคที่ดีอีกมากๆ จุดหนึ่งนะคะสำหรับการลงทุนนะคะ ก็คือเส้น อาร์ เอส ไอ นะคะ เกิดสัญญาณ Oversold หรือว่ามีแรงขายมากเกินไปนะคะ นี่เป็นกากบาทสีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นเนี่ยยังทะลุลงมาข้างล่างเนี่ยนะคะ เรียกว่าเจอแรงเทขายหนักมากนะคะ ตรงนี้ เมื่อเกิดสัญญาณ oversold แล้ว และเกิด เอ็ม เอ ซี ดี เกิดสัญญาณการกลับตัวแล้ว แท่งเทียนยังอยู่ในโซนล่างอยู่นะ ตรงนี้ก็คือเป็นจุดเข้าซื้อที่ perfect มากเลยนะคะ ก็สามารถที่จะ จัดไม้นี้ลงไปได้เลยนะคะ แต่สำหรับแอดมินเนี่ยก็ ตอนนั้นก็ไม่ได้มาซื้อตรงนี้นะคะ เพราะว่า ก็อาจจะไม่ได้ดูหุ้นตัวนี้มาก่อนนะคะ ก็เลยไม่ได้เห็นนะคะ แอดมินมาซื้อตรงนี้ค่ะ ตรงที่ ขึ้นมาแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นจุด ที่ใกล้จะเป็นเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้ว แอดมินถึงจะมาซื้อตรงนี้ถ้าเส้น อี เอ็ม เอ สีแดงตัดสีเขียว ก็ประมาณเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบ นะคะ จุดนี้ที่เป็นจุดที่แอดมินเข้าไปซื้อนะคะ ซึ่งก็ยัง ยัง ยัง ยังแพงอยู่ถ้าเทียบกับคนที่สามารถซื้อได้ตั้งแต่ข้างล่างนะคะ ใครที่สามารถซื้อได้ตั้งแต่โซนล่างนะคะ ตั้งแต่ สิบสอง บาทนะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยหุ้นตัวนี้ก็ขึ้นมาทำจุดสูงสุดที่ ห้าสิบสอง บาท และยังถืออยู่เนี่ยนะคะ ก็ถ้าจากจุด สิบสอง บาทขึ้นไป ห้าสิบสอง บาทตรงนี้รับไปแล้ว สาม เด้งเลยนะคะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แต่ตอนนี้ราคาก็เริ่มย่อลงมาแล้วค่ะ แนวรับของ Time Frame Month ของหุ้นทิปนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะอยู่ที่ปลายเส้น อี เอ็ม เอ สีแดงเนี่ยนะคะ เป็นแนวรับปัจจุบันของ Time Frame Month นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ บาทนะคะ หุ้นทิปเนี่ยนะคะก็เป็นหุ้นที่มีแนวโน้มขาขึ้นติดต่อกันมา สอง ปีต่อเนื่องแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าเส้น อาร์ เอส ไอ ด้านล่างเนี่ยเกิดกากบาทสีแดง เกิดสัญญาณ Overbought นะคะ หรือว่ามีแรงซื้อมากเกินไปเนี่ยเตือนถี่ๆสามครั้งแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าเวลามีสัญญาณเตือนเนี่ยก็จะมีการกระชากลงมานะคะ เรียกว่าเป็นแรงเทขายทำกำไรนะคะณปัจจุบันเนี่ยนะคะก็ราคาก็เริ่มย่อลงมาก็มีการแรงเทขายทำกำไรเหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าผลประกอบการจะออกมาดีก็ตามนะคะ แต่เมื่อสัญญาณขึ้นไป overbought แล้วเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะ มีแรงเทขายทำกำไรนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ หุ้นตัวนี้นะคะก็ยังมีลักษณะของการเติบโตของการสร้างรายได้อยู่นะคะ และถ้ายังสามารถสร้างรายได้ให้เติบโตได้ต่อไปได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ ราคาตรงนี้ก็เป็นราคาที่ย่อลงมาพักตัวนะคะ ชั่วขณะนะคะ เดี๋ยวก็จะมีการขึ้นไปได้อีก ถ้าผลประกอบการ ในอนาคตเติบโตได้อีกนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นเพียงการยกตัวอย่าง การลงทุนแบบ วี ไอ ของแอดมินนะคะ ที่ทำให้สามารถประสบความสำเร็จถือนานแล้วก็ได้หุ้นหนึ่งเด้ง เนื่องมาจากการที่เลือกหุ้นถูกตัวนะคะ แล้วก็มีความอดทนในการถืออย่างยาวนานมา สอง ปี รับเงินปันผลมา สอง ปีนะคะ และนอกจากนั้นก็อาจจะเป็นความเฮงนะคะ หรือว่าดวงของเราด้วยนะคะที่จับ หุ้นได้ถูกตัวนะคะ อาจจะไม่ใช่เรื่องความสามารถก็ได้นะคะ แต่ก็อยากจะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆนักลงทุนได้เห็นนะคะว่าการเป็น วี ไอ เนี่ยนะคะ ก็สามารถทำกำไรได้เป็นเด้งๆ หรือว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ โดยวิธีการคิดแล้วก็ ศึกษาข้อมูลมาก่อนการลงทุนนั่นเองนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ แสดงความคิดเห็นเข้ามานะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนบ้าง บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน คลิปหน้าเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ